ต้นตะเคียนนี่นะครับ
ครับสวัสดีครับนี่คือนะครับบริเวณนะครับสถานีตำรวจภูธรตำบลดงเย็นนะครับ ฟังชื่อนะครับดงเย็นนะครับ นี่คือนะครับของจริงของแท้นะครับ ป่าไม้นะครับ เขตบริเวณสถานีตำรวจภูธร ตำบลดงเย็นนะครับ ยังมีดงจริง ๆนะครับ หลังนะครับสถานีตำรวจนะครับ วันนี้นะครับ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลดงเย็นนะครับ นำนักเรียนนะครับ มาทำกิจกรรมสาธารณะครับทำความสะอาดบริเวณสถานีตำรวจภูธรนะครับ ตำบลดงเย็นนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ เรา นำนักเรียนนะครับ ระดับชั้นป .4 5 6 นะครับ มาบำเพ็ญประโยชน์นะครับ กิจกรรมนะครับ ลูกเสือเนตรนารีนะครับ นักเรียนนะครับ มาช่วยกิจกรรมนะครับ เก็บใบไม้ทำความสะอาดบริเวณ นะครับ สถานีตำรวจ ภูธรตำบลดงเย็นนะครับ นี่คือสภาพทั่วๆไปนะครับ หลังสภ.หรือว่าสถานีตำรวจ ภูธรตำบลดงเย็นนะครับ ป่าไม้นะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ แสดงถึงนะครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ ของป่าไม้นะครับ หาดูยากนะครับ ป่าไม้ที่ ยังคงสภาพอุดมสมบูรณ์แบบนี้นะครับ สมชื่อนะครับ สมชื่อจริง ๆนะครับ ตำบลดงเย็นนะครับ นี่คือ สภาพทั่วไปนะครับ ของต้นไม้นะครับ